นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจตรวจติดตาม โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่บ้านบัวเทิงหมู่ที่ 4 ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนของจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการเมื่อปี 2556 ถึงปัจจุบันรวมทั้งหมดจำนวน 5 แห่ง ซึ่งหมู่บ้านบัวเทิงได้เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านแรกของจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อปี 2556 เป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งของกลุ่มสมาชิก โดยยึดแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินงานรวมกลุ่ม ตั้งกองทุน มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ถ่ายทอด แลกเปลี่ยนร่วมกัน โดยสินค้าเด่นหมู่บ้านได้แก่ทุเรียน มะพร้าวน้ำหอม ลำไย ลองกองพุทราสามรส แก้วมังกร และมีการรวมตัวเป็นสหกรณ์ร้านค้าชุมชน และมีผลกำไรแบ่งปันสมาชิก ส่งผลให้เกิดความรักความสามัคคี ช่วยเหลือกันในหมู่บ้านและชุมชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและยั่งยืนโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านทรงมีความต้องการให้ชุมชนหมู่บ้านเกษตรกร ได้เพิ่มพูนความรู้และมีทักษะด้านการเกษตร เพื่อนำไปพัฒนาในการปลูกพืช การผลิตพืช อาหารเพียงพอในครัวเรือน และสอดคล้องในพื้นที่จริง สร้างความมั่นคงและยั่งยืนในชุมชนต่อไป
น้ำมนต์แก้วมังกร